3 เคล็ดลับบำรุงไตชะลอไตเสื่อมที่หลายคนไม่รู้นะครับ ใครไม่อยากไตพังไตเสื่อมไวและอยากบำรุงไตลองนำ3เคล็ดลับนี้ไปปฏิบัติกันดูครับ อันดับแรกเลยครับให้หลีกเลี่ยงอาหารแปรรูปนะครับ เช่นพวกไส้กรอก หมูแฮมเบคอนนะครับหรือว่าพวกไข่เค็มปลาเค็มเหล่านี้ครับ เพราะว่าอาหารเหล่านี้เนี่ยมีเกลือโซเดียมที่สูงมากๆ ถ้าเรารับประทานในปริมาณมากทุกวันทุกวันไปเรื่อยๆแล้วจะทำให้ไตของเราเนี่ยทำงานหนักมากขึ้น แล้วก็ไตเสื่อมได้ไวกว่าคนอื่นๆนะครับดังนั้นเนี่ยแนะนำครับว่าให้รับประทานอาหารที่สดใหม่มากขึ้นนะครับ แล้วก็เค็มลดลงครับ ก็จะช่วยถนอมไตได้ดีมากขึ้นครับ ต่อมานะครับข้อที่ 2 ให้ดื่มน้ำให้เพียงพอนะครับ แล้วควรเน้นเป็นน้ำเปล่าด้วยนะครับ ให้ดื่มน้ำเปล่าวันหนึ่งนะครับให้ได้อย่างน้อยประมาณ 2 ลิตรขึ้นไปต่อวันนะครับ จะทำให้ไตของเราชุ่มชื้น ไม่ขาดน้ำแล้วก็ไตไม่เสื่อมไวด้วยครับ และข้อสุดท้ายคือข้อที่3ครับให้ออกกำลังกาย 30 นาทีต่อวันนะครับ แนะนำเลยครับในแต่ละวันเนี่ยลองหันมาออกกำลังกายไม่ว่าจะเป็นการเดินการวิ่งจ็อกกิ้งก็ได้ โยคะนะครับหรือว่าเต้นแอโรบิกก็ได้นะครับ ก็จะช่วยให้ไตของเราแข็งแรงมากขึ้น ลองนำไปทำกันดูครับ รับรองว่าไตแข็งแรงชะลอไตเสื่อมได้แน่นอนครับ